สวัสดีครับ นี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทย คิดถึงคิดไซด์โค้ง สั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H A ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติ ทั้งวัฒนธรรม ความทรงจำ และแรงบันดาลใจ เมื่อพลังของกีฬา ความคิดสร้างสรรค์ และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกัน มันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย อย่าลืมนะครับ บอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ ถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับ สามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ข่าวไซด์โค้งคลิปนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องของฟุตบอลนัดพิเศษรายการไทยลีก หนึ่ง แชริตี้ ชิลด์ กันหน่อยนะครับ ที่จะแข่งขันกันในสัปดาห์ก่อนเปิดฤดูกาลหรือวันเสาร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ True บี จี Stadium นะครับ โดยในรูปแบบการแข่งขันก็จะเป็นการนำหนึ่งทีมในระดับไทยลีกมาแข่งขันกับหนึ่งในสามทีมที่เลื่อนชั้นมาจากไทยลีกสองเมื่อฤดูกาลก่อน ซึ่งตอนแรกเนี่ยได้ทาบทามเมืองทองยูไนเต็ดลงดวลแข่งกับชลบุรี เอฟซี แต่ล่าสุดเมืองทองขอถอนตัวไม่ลงเล่นในรายการนี้แล้ว และทีมที่จะได้สิทธิ์ลงเล่นแทนก็คืออุทัยธานี เอฟซี ทีมอันดับเก้าของไทยลีกที่จะดวลกับชลบุรี เอฟซี ทีมแชมป์ไทยลีกสองซีซั่นล่าสุดครับ โดยฝั่งเมืองทองเนี่ยพวกเขาติดภารกิจเกมฟุตบอลนัดพิเศษกับ พี ที ประจวบ เอฟซี เพื่อระดมทุนช่วยสมาคมนักกีฬาผู้พิการทางสติปัญญา ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ สอง สิงหาคมที่สนามธันเดอร์โดม ซึ่งเป็นรายการประจำช่วงเปิดฤดูกาลของทัพกิเลนผยองอยู่แล้วละครับ แต่ถึงแม้ว่าดีกรีคู่แข่งขันในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่นะครับ แต่ทั้งอุทัยธานีและก็ชลบุรีเองก็ถือว่ามี story ที่น่าสนใจนะครับ เพราะอุทัยธานี เอฟซี ในช่วงตั้งไข่ทีมใหม่ๆเนี่ยก็ได้ทีมงานของชลบุรีบางส่วนเข้าไปช่วยทีมจนสามารถขยับจากที่ตกชั้นจากไทยลีกสองเนี่ยกลับมาเลื่อนชั้นในฐานะแชมป์ไทยลีกสามและเลื่อนชั้นมาจนถึงไทยลีกได้สำเร็จนะครับขณะเดียวกันเกมไทยลีก หนึ่ง แชริตี้ ชิลด์ มันก็เป็นเหมือนสัญญาณว่าฟุตบอลไทยเนี่ยซีซั่นใหม่กำลังจะเริ่มมาแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เลยเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะทั้งสองทีมก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งเฮดโค้ชแล้วก็ผู้เล่นเยอะพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเกมก่อนเปิดซีซั่นก็ยังมีความสำคัญและยังน่าจับตาอยู่เสมอก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าอุทัยธานีหรือชลบุรีทีมไหนจะคว้าชัยเรียกความมั่นใจก่อนฤดูกาลใหม่นะครับพูดถึงอุทัยธานี เอฟซี แล้วเนี่ยนะครับผมจะมาอัปเดตตลาดนักเตะของพวกเขาให้เห็นกันแบบชัดๆต้องบอกเลยว่าช้างป่าห้วยขาแข้งเป็นอีกทีมที่เสริมทัพได้อย่างน่าสนใจทั้งนักเตะไทยแล้วก็นักเตะต่างชาติเริ่มจากนักเตะไทยได้ทั้งจิรวัฒน์วังทพันธ์อมรเทพเมืองดีจักริดเวชพิรมลีออนเจมส์สยามแยบแล้วก็ทิตวีอักษรศรีเข้ามาเสริมทำให้ขุมกำลังแข้งไทยของอุทัยธานีดูแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเลยครับส่วนแข้งต่างชาติก็จัดการคว้าโมฮัมเหม็ดอีซ่ามาเซโลยาโลคริสติอองโกมิสมาตินันกาแล้วก็ชิโกซี่เอมบ้าและตอนนี้กำลังมองหากองหน้าบราซิลเข้ามาเสริมอีกรายทดแทนการขาดหายไปของเตียโกอาเวสที่ย้ายกลับไปเล่นในเคลีกกับเจจูยูไนเต็ดนะครับภาพรวมของการเตรียมทีมสู้ศึกฤดูกาลใหม่นี่นะครับอุทัยธานีลงเล่นเกมอุ่นเครื่องไปหลายเกมแล้วนักเตะใหม่หลายคนเปิดตัวได้ดีทีเดียวโดยเฉพาะในรายของโมฮัมเหม็ดอีซ่า ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกดไปแล้วถึง ห้า ประตู หรือแม้แต่ในรายของอมรเทพเมืองดีก็มีสกอร์ไปแล้ว สอง ลูกครับแต่อุทัยก็ยังมีปัญหาเรื่องเกมรับเพราะเสียประตูทุกเกมเลยซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับเพราะว่าจิโน่ เล็ตติเอรี่คงใช้เกมเหล่านี้แหละลองระบบและสับเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะเพื่อหาแท็กติกที่ใช่และนักเตะชุดที่ลงตัวที่สุดและตำแหน่งที่ต้องจับตาดูเลยก็คือผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับเพราะว่าแว่วๆมาว่าบุญเกียรติวงศาแจ่มติดภารกิจงานแสดงในช่วงเปิดฤดูกาลไม่รู้ว่าจะส่งผลกระทบต่อการลงสนามของเขามากน้อยแค่ไหนแต่ต่อให้บุญเกียรติจะลงเล่นไม่ได้จริงๆอุทัยธานีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะพวกเขาเนี่ยมีทั้งจิรวัฒน์วังทพันธ์แล้วก็วรวุฒิสุขุนาสองผู้รักษาประตูมือดีที่พร้อมทำหน้าที่ทดแทนก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าอุทัยธานี เอฟ ซี จะทำผลงานได้ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วด้วยการกระโดดขึ้นไปจบท็อป ห้า ตามเป้าหมายที่สโมสรวางไว้ได้หรือไม่นะครับมาต่อกันที่สถานการณ์ของพลังการ เอฟ ซี ซึ่งเมื่อวานนี้พวกเขาก็ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับไลออนซิตี้เซลเลอร์แชมป์ลีกสิงคโปร์และเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปครับทำให้ผู้บริหารยิ่งเห็นชัดว่าทีมขาดอะไรไปต้องเสริมผู้เล่นตำแหน่งไหนเพิ่มเติมหลังจากคิดไซโค้งเปิดประเด็นไปว่าพลังการ เอฟ ซี กำลังจะได้อาบูบาก้ากามาร่าอดีตกองหน้าฟูแล่มวัย สามสิบ ปีและเมดี้ทารัตกองหลังชาวแอลจีเรียดีกรีลีกเอิงวัย สามสิบห้า ปีล่าสุดนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตที่ปรึกษาใหญ่ของพลังการ เอฟ ซี ก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าเป็นความจริงโดยในรายของเมดี้ทารัตเดินทางมาถึงจังหวัดกาญจนบุรีแล้วรอเปิดตัวกับสโมสรอย่างเป็นทางการส่วนในรายของอาบูบาก้ากามาร่าก็บรรลุข้อตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วครับโดยนักเตะมีกำหนดเดินทางมาถึงประเทศไทยในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาต่อไปครับถือเป็นการเสริมทัพที่ตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าพลังการเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเกมรับเพราะไม่มีเซนเตอร์แบ็กต่างชาติในทีมเลยการเข้ามาของเมดี้ทารัตจะช่วยอุดช่องโหว่ตรงนี้ส่วนกามาร่าก็จะเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรุกด้วยคุณภาพนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกทำให้เขาจะกลายเป็นอาวุธเด็ดที่สร้างความแตกต่างในพื้นที่สุดท้ายครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับพลังการยังอยู่ระหว่างการไล่ล่าแข้งต่างชาติรายอื่นเข้ามาเสริมอีกหนึ่งในนั้นก็อย่างที่รายงานไปหลายครั้งแล้วครับคืออันดรอส ทาวเซนอดีตปีกของท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งข้อมูลล่าสุดที่คิดไซโค้งได้รับมาคือทาวเซนเลือกข้อเสนอของพลังการแล้วเหลือแค่กลับไปเคลียร์สัญญากับต้นสังกัดในลีกตุรกีให้เรียบร้อยก็จะสามารถปิดดีลย้ายซบพลังการได้แฟนๆพลังการก็ต้องลุ้นให้ทาวเซนกับสโมสรตกลงแยกทางกันได้ด้วยดีนะครับแล้วนอกจากนักเตะต่างชาติแล้วเนี่ยนะครับพลังการก็กำลังดำเนินการหาแข้งไทยเข้ามาเสริมด้วยหนึ่งในเป้าหมายของทีมก็คือธนาสิทธิ์สิริพลาครับริมเส้นตัวจี๊ดของการท่าเรือ เอฟ ซี ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังเจรจากันอยู่ครับและมีแนวโน้มสูงที่จะจบดีลกันได้เพราะต้องยอมรับว่าด้วยขุมกำลังของท่าเรือตอนนี้เนี่ยโอกาสลงสนามของธนาสิทธิ์มีน้อยจริงๆเนื่องจากไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของอเล็กซานเดร กาม่าการมองหาโอกาสลงสนามจากที่อื่นก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ส่งผลดีต่ออาชีพค้าแข้งของธนาสิทธิ์นะครับวิเคราะห์จากสถานการณ์แล้วเนี่ยพลังการคงไม่น่าพลาดกับการได้ตัวธนาสิทธิ์สิริพลามาร่วมทีมแล้วครับแต่จะย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวหรือว่าสัญญาถาวรเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการพูดคุยระหว่างพลังการกับท่าเรือแล้วครับธนาสิทธิ์เนี่ยจัดเป็นแนวรุกที่มีความหวือหวานะครับเป็นตัวทีเด็ดถ้าวันไหนเล่นเข้าฝักเนี่ยก็หายากนะครับที่ใครจะมาหยุดเขาได้ซึ่งจะว่าไปพลังการก็ขาดนักเตะแบบนี้ไปพอดีเพราะฉะนั้นการมาของธนาสิทธิ์จะช่วยเพิ่มมิติการเล่นเกมรุกให้กับพลังการความหลากหลายและความกล้าเลี้ยงกล้าลุยของเขาน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ไม่มากก็น้อยครับซึ่งเรา น่าจะได้คำตอบที่แน่ชัดภายในสัปดาห์นี้แหละครับพูดถึงธนาสิทธิ์แล้วเนี่ยผมก็ขอวกกลับไปที่การท่าเรือ เอฟ ซี หน่อยแล้วกันครับอย่างที่รู้กันว่าพวกเขาต้องหาตัวรุกคนใหม่เข้ามาแทนที่เอสซัม อัล-ซูบีกองหน้าทีมชาติโอมานที่ดิวล่มลงไปแล้วเพราะตรวจร่างกายไม่ผ่านตอนนี้เนี่ยอเล็กซานเดร กาม่าก็อยู่ระหว่างเสาะหานักเตะโดยล็อกสเปคเป็นนักเตะตำแหน่งปีกก็ต้องรอดูกันละครับว่าจะเป็นบราซิลหรือว่าชาติอื่นแต่กาม่าสไตล์เนี่ยก็ต้องเป็นบราซิลอยู่แล้วและถ้ามองในแง่ดีนะครับอย่างน้อยเนี่ยกาม่าก็จะได้เลือกนักเตะเองเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเลยครับว่านักเตะที่เข้ามาเนี่ยจะเล่นไม่เข้าแผนเพราะกาม่าต้องกลั่นกรองมาอย่างดีก่อนตัดสินใจเลือกนักเตะอยู่แล้วซึ่งเราน่าจะได้เห็นหน้าค่าตาของแข้งต่างชาติรายสุดท้ายของการท่าเรือภายในสิ้นเดือนนี้ครับส่วนการเตรียมความพร้อมนะครับท่าเรือได้ยกพลไปเข้าแคมป์เก็บตัวปรีซีซั่นที่หัวหินและน่าจะมีเกมอุ่นเครื่องแบบปิดเพื่อทดสอบทีมขณะที่เกมอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการสโมสรประกาศออกมาแล้วว่าจะลงดวลกับจันทบุรี เอฟ ซี จากไทยลีกสองที่สนามแพสเตเดียมในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยจะเปิดให้แฟนบอลได้เข้าชมแบบฟรีๆด้วยนะครับย้ายไปที่นครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ภายใต้การคุมทัพของโค้ชหระอิสระศรีทะโรครับการเสริมทัพในตลาดนักเตะนิ่งแล้วตอนนี้กำลังง่วนอยู่กับการเตรียมทีมสู้ศึกฤดูกาลใหม่ทั้งการฝึกซ้อมและลงเล่นเกมอุ่นเครื่องเพื่อทดสอบระบบนะครับสภาพร่างกายของนักเตะโคราชดีขึ้นมากเพราะโดนโค้ชหระจับซ้อมวันละสามเวลาส่วนเรื่องแท็กติกนักเตะกำลังปรับตัวเข้ากับแผนของโค้ชหระได้ดีขึ้นทุกอย่างกำลังลงตัวครับผลงานในเกมอุ่นเครื่องก็ค่อนข้างดีนักเตะต่างชาติที่ import เข้ามาหลายคนเริ่มแสดงคลาสออกมาให้เห็นโดยเฉพาะในรายของเดยานเมเล็กจอมทัพชาวเซอร์เบียวัยสามสิบปีที่ยิ่งเล่นยิ่งดีครับยิ่งเล่นยิ่งฉายแสงยิ่งเล่นยิ่งเข้าตาเลยตอนย้ายมานี่นะครับหลายคนค่อนขอดเมเล็กไว้เยอะเลยครับแม้ว่าจะพกดีกรีเคยเป็นเด็กสร้างของอาแจ็กซ์ติดตัวมาด้วยแต่สโมสรล่าสุดของเขาเนี่ยเล่นอยู่ในลีกดิวิชั่นสองของอินโดนีเซียขณะที่รูปร่างตอนชูเสื้อเปิดตัวก็อาจจะดูทุ้มๆไปหน่อยทำให้ไม่มีใครเชื่อนะครับว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีของสโมสรแต่พอเขาได้ลงซ้อมกับทีมแบบเข้มข้นรูปร่างของเมเล็กตอนนี้ดูดีขึ้นมากดูมีความกระฉับกระเฉงและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมอุ่นเครื่องกลายเป็นจอมทัพวงการเกมรุกของโคราชได้แบบเนียนตาเลยรู้ว่าจังหวะไหนต้องดึงเกมจังหวะไหนต้องพาบอลไปเองจังหวะไหนต้องแทงบอลให้เพื่อนเลือกจังหวะการเล่นได้ถูกต้องเสมอผมเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยจับตาดูเดยันเมเล็กคนนี้ไว้ให้ดีครับการเล่นของเขาเนี่ยนะครับให้อารมณ์คล้ายๆกับจีดี้คานยุคตัวรุกอิสราเอลที่เคยอยู่กับโคราชยังไงอย่างนั้นเลยครับกลายเป็นของดีราคาถูกที่นครราชสีมาได้เข้ามานะครับและน่าจะเป็น key man สำคัญของทีมในการสู้ศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก แล้วครับปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของชลบุรี เอฟ ซี นะครับล่าสุดก็คลอดกำหนดการจัดงานฉลามชลคนกันเอง สองพันยี่สิบห้า ออกมาแล้วซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานกิจกรรมริมทะเลเทศบาลตำบลบางทรายจังหวัดชลบุรีครับนี่คือประเพณีที่รู้กันว่าเป็นงานเปิดตัวสโมสรชลบุรีโดยในงานเนี่ยจะมีการเปิดตัวชุดแข่งฤดูกาลใหม่พร้อมทั้งคอนเสิร์ตของ Big Ass ผู้สนใจร่วมงานเนี่ยขอเพียงแค่ใส่เสื้อแข่งฉลามชลของแท้ที่มีโลโก้ช้างก็เข้าฟรีทันทีครับซึ่งคิดไซโค้งก็จะไปเก็บบรรยากาศในงานมาฝากเหมือนเดิมรอติดตามได้เลยนะครับไหนๆก็พูดถึงชลบุรี เอฟ ซี แล้วเนี่ยเรามาส่องความพร้อมของชลบุรีภายใต้การคุมทัพของโค้ชโจ ธีรศักดิ์โพอ้นกันหน่อยครับตลาดนักเตะน่าจะไม่มีการปรับอะไรแล้วทั้งขาเข้าและขาออกตอนนี้ก็กำลังเตรียมทีมกันอย่างขมักเขม้นเพื่อให้ฉลามชลอยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุดสำหรับลุยไทยลีกนะครับล่าสุดอโบอิซ่าแนวรุกชาวซูดานเดินทางมาสมทบกับทีมแล้วและลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยทำให้ตอนนี้จะขาดแค่โจนาธานบูลิงกิซึ่งกำลังรอเดินทางเข้าประเทศไทยคาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับโดยขุมกำลังของทีมที่มีณตอนนี้เนี่ยทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ทำให้เราเห็นโครงสร้างของชลบุรีชัดเจนแล้วคิดไซโค้งก็เลยจะลงมาจัดสิบเอ็ดตัวจริงของฉลามชลให้เห็นกันแบบชัดๆตามการคาดการณ์ของเราครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเควินเรเมโดซ่านายด่านทีมชาติฟิลิปปินส์จะยึดตำแหน่งมือหนึ่งแน่ๆครับโดยมีนพคุณขัดตุน standby เป็นมือสองอยู่บนมานั่งสำรองสันติภาพจันง่อมแบ็คขวาดีกรีทีมชาติไทยที่ย้ายมาจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดน่าจะได้ออกสตาร์ทก่อนธนาเศรษฐ์สุจริตส่วนแบ็คซ้ายกิติพงษ์แสนสนิทที่ทำผลงานได้โดดเด่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วจนอยู่ในข่ายผู้เล่นทีมชาติของมาซาทาดะอิชิอิก็น่าจะได้เป็นตัวจริงต่อเนื่องเลยนะครับส่วนตำแหน่งคู่เซนเตอร์แบ็กสองแข้งมาอย่างฮอเก้ฟิลิเป้กับเจฟเฟอร์สันทาบินัสน่าจะได้ลงจับคู่กันคุมเกมรับโดยที่กิเก้ลินาเรสแล้วก็ณัฐพงษ์สายริยาต้องรอโอกาสไปก่อนครับมิดฟิลด์คู่กลางครับณัฐนันท์เบี้ยสำริดจะทำหน้าที่เป็นตัวตัดเกมทำลายเกมฝั่งตรงข้ามโดยมีเคเวนอิกนาซิโอเป็นคู่หูทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมเกมคุมจังหวะเกมนั่นหมายความว่าเลสลี่อัพโบรต้องนั่งไปก่อนครับสามตัวรุกชานรงค์พรหมศรีแก้วจองตำแหน่งเบอร์สิบแน่ๆส่วนริมเส้นซ้ายขวาน่าจะเป็นโจนาธานโบลิงกิและอาโบอิซ่าสองต่างชาติใหม่ที่จะดึงเข้ามาในตลาดรอบนี้โดยมีเกรกฮูล่าพร้อมสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงครับส่วนตำแหน่งกองหน้าตัวจบสกอร์ก็คงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากอูเคอร์ฟาลิงเกนดาวยิงชาวดัชที่ระเบิดตะข่ายกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ได้อย่างร้อนแรงโดยมีอดิศักดิ์ไกรสอนเป็น backup ต้องบอกเลยนะครับว่าขุมกำลังของชลบุรีปีนี้น่าดูชมจริงๆครับถ้าโค้ชโจสามารถเค้นศักยภาพของลูกทีมออกมาได้เนี่ยทำให้ทุกคนเล่นตามแท็กติกอย่างเข้าใจฉลามชลก็มีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เช่นกันละครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซโค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ